ดำต่อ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 ดำ อ้าววัวพ่อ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  ดำปล่อยนะดำปล่อยนะ เอ้ย อ้าวต่อหัวนะต่อหัวนะต่อหัวต่อเขาต่อหัวต่อเขา เอ้ยอ่าดำแล้วดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ที่เดียวเลยสมาชิก หัวมันแพ้ใหม่นะมันมีแผลเป็นในใจ หัวมันมีแผลเป็นในใจนะครับ วางดีอยู่นะแต่ว่ามาเจอเขามันบอกว่าสู้นะมันบอกว่าสู้นะ หัวมดนะครับรอบเช้าหัวมดนะเดี๋ยวมาเจอกันรอบที่สองนะรอบที่สองรอบบ่ายอีกห้าคู่นะครับอีกห้าคู่นะเดี๋ยวขอ กินข้าวกันนะ
ครับ
หนึ่งนาทีอ่ะหนึ่งนาที
คนคนวาแดงเมา ขุนขุนหน้าตาเหมือนกัน
เดี๋ยว น่าจะมีปัญหานะครับ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม หน้าใหม่ๆนะชวนว่าแดงไม่กล้า
ดำรอชูดำรอชู
ไอ้เหี้ยที่กากไหนวะ ยังอยู่ก็จะของเขา
ดำรอชูนะดำรอชูดำรอชู
ไปเลยไปเลย ไปเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว
อ้าวบัตรนั้นแล้วครับบัตรนั้นแล้วครับ ดำเลยหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีนะ เดี๋ยว